อื้อมาใส่เบิดบ่
สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ มี คนมากินน้ำตำกุ้ง ตำกุ้ง
น้อยแก้เผ็ด
มีแตงโมแก่เผ็ดพอพี่น้อง ตำกุ้งสด กุ้งสุกก็มีนี่มาพี่น้องแซ่บๆกันจ้า ก่อนอื่นกุ้งจะโตกัน
โอ้ฮ้อน ฮ้อนบ่พี่น้อง
อืม
ฮ้อนคัก
มาแซ่บ ตำเองไม่ต้องซื้อไปมื้อนี้
โอ้ยขอใส่ช้อนซดน้ำก่อน
เป็นผู้ดีกันปะ
อืม อืม
อืม ตำหุ้งขาดแค่น้ำ
เออว่าแล้วหาน้ำใส่
อืมวางอืม <coughs> ได้เปิดหาน้ำเอา
ออกแล้ว นะ นะคะ อืม
ผู้หนึงอยากกินสุกผู้หนึงอยากกินอันดิบสด แล้ว อากาศร้อนร้อน แต่ก็มีลมอยู่ คุ้มค่อย ย่างออกแดดเลยโอ้ไม่อยากพากร้อนครับ
ลมอยู่แต่มันฮ้อนเนาะ
ลมแบบร้อนๆ เอายากินสุกน้ำก่อน
ขวางเที่ยงก่อน เอาบ่
บ่ <coughs> บ่ใส่เส้นบ่ฮู้นี่พี่นะใส่เยอะใส่หน่อย
ไว้แก้เผ็ด อื้อมาใส่เบิดบ่
ๆอืม
อืม
แกงกรอบไปดิ
ผมคือ ผมคือว่าตำกุ้ง หาตอนหัวพอ
อืม ตำกุ้งแล้วเลยตำหัว
กินข้าวเที่ยงไปพี่น้อง วันนี้มากินเป็นหมู่แล้ว ไอ้อ้วน
มันก็ไม่ไง หมักถูกกินหมดเด้อ
กินบ่เป็นตาแซ่บคือ ยายอ้วน ยายอ้วนกินเป็นตาแซ่บเด้
แกงสดจังหน่อย เอาทา ไอ้อ้วนเป็นคนตำอันตำบักหุ่งน้ำหน่อยพี่น้อง เอาไปจังไหน ผักสลัด
ผมคือ
อืม
ดูไหมคะเก้า
อืม
เขามาจำน้ำมันบ่
มาจำเลย หากล้องเขาพี่น้อง
เผ็ด
รายหนึ่งหากล้องเขาแล้ว
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้อง
ตำมาเผ็ดกับพ่อแซ่บ
จำน้ำมา อืม แล้วหาตอนหุงก็บ่เห็น
ใช่
มากินข้าวก็ตำหุงกันนะ
เอิญเอิญมากินตำกุ้งเนอะ เอิญเพิ่นมากินตำกุ้งไปเอิญมากินตำหุ่ง
ปลา
แกงกรอบเลย อืม
อืม เผ็ด
ของแท้ สิ่งใดที่หมอห้ามมักคัก <laughs>
หมอห้ามนะเนี่ย อืม กิน
รักษาเอาไหม
แซ่บหลาย
หมดก่อนเลย
อืม
โอ้ แซ่บ แซ่บพี่น้อง กินลงไป หมดแล้วเด้อของข่อยต้มสุกอะต้มดิบอะ
กินก่อนกันก่อน
ร้านไปกินตกจุกคนหน่อยพี่น้องเอางั้น
อืม กินบักนี่ดิ โอ้เผ็ดอ่ะ
เลี้ยงหันมือ เรื่องหาของแก้เผ็ดได้มั้ย เออ มามาเลย
อืมหมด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 
โอ้เผ็ดพี่น้องไม่ไหว
เฮ้ยหมดขึ้นมาเถอะ เต็มเลย
ทั้งกินทั้งหมดพี่น้อง หมดแนกต้ม
หมดแรงต้มขึ้นมาแล้ว ไม่ได้กินแล้วกิน ขึ้นเธอไปแล้ว พี่น้องหมดแดงกดหมดแดงหมดแดงหมดแดง
แตกวงแล้ว คลิปนี้ฝากไว้สำนี้นะพี่น้อง หมดแดง หมดแดง
หมดแดงนี้หมดแดง
หมดแดงเต็มเลยตอนนี้เนาะ
เธอจริงไหมท่าน
หมดแดงสม เต็มค่ะ ได้กินนั่นแล้วกินพี่น้องเนาะ เออฝากไว้สำนี้แหละพี่น้องใหญ่ใหญ่มองก็ <laughs> ตัวใหญ่มองก็สิอิ่มพอดีเนาะ อ่าคลิปนี้ก็ ฝากให้พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ยายอ้วนเด้อจ้าพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามา อ่ารับชมนะพี่น้องมาสวัสดีพี่น้องเขาบัดเนี่ยเนาะขอบคุณหลายๆจ้าที่มารับชมจ้าบ๊ายบาย